รวบสาวแสบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสินเชื่อธนาคาร ปลอมแปลงเอกสารราชการ หลอกแม่ค้ากู้เงินล้าน กองบังคับการปราบปรามนำกำลังจับกุมนางสาวธนพรอายุ สามสิบเก้า ปี ในข้อหาฉ้อโกง ปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอม โดยจับกุมได้ที่หน้าบ้านเอื้ออาทรแห่งหนึ่ง พื้นที่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร สืบเนื่องจากเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวธนพรผู้ต้องหาได้แชทเฟซบุ๊กหลอกลวงผู้เสียหาย อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสินเชื่อธนาคารแห่งหนึ่ง มีอำนาจอนุมัติเงินกู้ในวงเงิน สองถึงห้า ล้านบาท โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน แต่ผู้กู้จะต้องจ่ายค่าดำเนินการตามยอดเงินที่จะขอกู้ ต่อมาผู้เสียหายซึ่งเป็นแม่ค้าต้องการนำเงินมาหมุนเวียนในธุรกิจได้หลงเชื่อ ส่งสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านให้ จากนั้นนางสาวธนพรได้ปลอมแปลงเอกสาร ใบจดทะเบียนพาณิชย์ ใบเสียภาษี เป็นชื่อของผู้เสียหาย และส่งกลับมาให้ โดยผู้เสียหายเชื่อสนิทใจ ก่อนโอนเงินค่าดำเนินการให้กับนางสาวธนพร รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่เมื่อได้เงินไปแล้ว ผู้ต้องหากลับปิดช่องทางการติดต่อและหลบหนี ทำให้ผู้เสียหายรู้ตัวว่าถูกหลอกจึงเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนศาลอนุมัติออกหมายจับ จนกระทั่งจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ จากการสอบสวนในเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป